ก็สวัสดีครับอาจารย์ ทั้งหลายนะครับที่ ผมส่งสูตรมาให้นะครับก็เป็นว่านะครับสูตรเทียบล็อก 10ดังเข้าอีกนะครับสูตรเทียบล็อกนะ ที่ผมเก็งเอาไว้มี7523นะ แล้วก็2ก็ยังมา10ล่างนะครับเลขรางวัลเรานะครับ2 3 4ไหมผมบอกว่าไม่ต้องตัดนะเห็นไหมเลขเขาดับหมดเลยนะครับ2กับ3นี่มีเรานี่ยังยืนเอาไว้3เนี่ย3มาหน่วยอย่างเดียวนะครับ เสียดายไม่เป็น2 2เนาะ ถ้า3ก็น่าจะ13ก็ได้นะ หรือ4 3ก็ได้เนาะ ก็ยินดีด้วยครับ กับพระที่ถูกโต๊ดนะครับที่จริงผมได้นะครับ ที่ผมให้ไปนะครับ3 4ตัว4ตัวมาครบนะครับคือตัดตัวเดียวนะครับใช่ไหม ผมให้ท่านเมื่อวานนี้7 2750เลยนะครับวันนี้มี4ตัวคือต้องตัดตัวใดตัวหนึ่งนะครับต่อไปผมพยายามทำ4ตัวครบให้ได้นะครับเดี๋ยวผมเอา ตัวลาย3รวมกันนะครับนี่เล่มนี้นะครับ นี่ท่านได้อยากได้นะครับเนี่ยท่านได้อยากได้นะครับเห็นไหมครับ กำลังวันเรายังเข้านะครับเห็นไหมกำลังวันเราเนี่ยเห็นไหม ผมบอกว่าอย่ามาดับอย่ามาดับเห็นไหมผมบอกว่าอย่าดับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ
ทำไมสีขาของไอ้อ้น
แล้วก็แต้มนะครับแต้มรวมนะครับแต้ม2เข้านะครับผมบอกว่ามันจะมีแต้ม9แต้ม0แต้ม2นะครับแต้ม
เขาสู้
5นะครับ
การหิวข้าว
ที่จะมาก็มาแต้ม2ผมก็เลยให้507ไว้แล้วเลขประจำตัวผมก็คือ507นะผมลังเลเมื่อเช้าผมจะเอาตัวกลับดีถ้าเกิดตัวกลับมันจะเป็น750พอดีนะ นี่ไงครับกำลังวัน นะกำลังวันเข้านะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูนะครับ หวย ฮานอยกับลาววันนี้นะครับท่านใดจะไปลุ้นนะครับ
ใช้เล่นเป็นไหน
วันนี้ไม่พูดเยอะนะครับ ไปลุ้น ฮานอยกับเราผมเห็นตัวแดงๆนะครับ50กับ51นะครับผมไม่มั่นใจว่าจะออก50หรือ51นะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะออกนะครับผมว่ามันจะเคลื่อนแต่มันจะออกตรงนะครับงวดนี้ นะเขามาบอก50 51แหละแต่ว่าผมก็เลยเอา51เพราะว่าได้6แต้มนะครับ ส่วน50ได้แต้มรองคือแต้ม5คือแต้ม2ตัวเป็นเลขคี่นะครับ1 3 5 7 9ที่บอกเอาไว้นะครับแต้มคี่ผมก็เลยจะ ฝึกทำสูตรแต้มบนคู่คี่นะครับมันจะชัวร์นะครับ สูตรเจาะเรามีนะครับสูตรเจาะ3ตัวเรามี1 2 5 7 9นะครับ มี5ชุดนะครับที่ผมเจาะเอาไว้นะครับ ไอ้ที่ให้9กับ2นะครับแต้มที่แรกผมให้เน้น9กับ2แต้มนะครับ มานะครับอ่ะ ทีนี้ก็มาดูที่ฮานอยรอบแรกนะครับ ฮานอยรอบแรกเนี่ยท่านจะต้อง ใส่เลยนะครับ29นะครับ29ทุกรอบเลยนะครับ29ผมเห็นตัวแดงๆนะครับนี่จะมาหรือเปล่า29นะครับ29เนี่ยตามทุกรอบนะครับ จนถึงลาวเลยก็ได้นะครับ29นะครับ ไม่รู้จะออกเลขฮานอยแต่ว่าสมมติจะออกเลขลาวนะครับ ถ้ายังไม่ตัวแดงสมมติจะออกเลขลาวกับเลขที่มันเป็นเลขใหญ่ๆนะครับ แล้วก็64นะครับ64นะครับ อันนี้ถ้าตาม64ที่ตาม2รอบพอนะครับถ้า18นยังไม่ออกก็ทิ้งเลยนะครับอ่ะก็มาดูที่ฮานอยรอบ17ถึง VIP เลยนะครับผมจะให้รวดเดียวเลยนะครับท่านก็ไปเลือกเอานะครับ อ่ะมาไปดูเอานะครับ
พระราม3แต่ไม่ใช่วันนี้เลยเหรอ
ก็นะครับ54นะครับ54 05 51ตามเหมือนเลขใหญ่นี่แหละตามเหมือนเลขรัฐบาลเลยก็ได้นะครับ06 61 56 59นะครับ แต่ว่าเน้นไปที่54นะครับ51 50 56 59หน่อยนะครับ6 0 6 0 6 1ก็กันทุนนะครับแล้วก็
น่าดูหนังไว้
ที่เน้นที่สุดเลยทุกรอบเลยก็คือหลัก7นะครับหลัก7นะครับก็คือ70 71นะครับ274นะครับ276 277 778 297นะครับวันนี้ท่านเน้น7ไปเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมพูดนี่คือเจาะ3ตัวนะครับ อันนี้เน้นรอบ18นกับ VIP เลยก็ได้นะครับเฉพาะติด7นะ แล้วก็เฉพาะ VIP นะครับ ถึงเรานะครับก็เอา294นะครับ294 498 598นะครับพวกที่ผมฝันที่ลูกชาย เขาถือกระเป๋าทหารนะครับ นะเลขติด5ติด เหล่านี้ก็ยังจะตามไปออกฮานอยนะเลขรัฐบาลนี่แหละจะตามไปออก ที่ได้พอศปีที่เผาตาไม่ออกนะเครียดนะครับไปออกเลขรถพี่ชายนะครับ รถพี่ชาย923นะครับที่ว่าจะออก2229นะครับ แล้วก็ลาวนะครับลาวนะอ่ะทีนี้มาที่ลาวเลย ลาวที่2ตัวถ้าไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเน้นไปที่54นะครับ54 55 56 59อันนี้เน้น นะเน้นบนล่างไปนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดจะเน้นตามแต้มนะครับเน้นตามแต้ม2ตัวนะครับก็คือ9 2 3 7 8นะ ก็เน้นไปที่6 1 5 4 4 3 4 2 6 0นะครับ อันนี้เน้นล่างมากหน่อยนะเพราะว่า ถ้าผมเก่งเอาไว้นะครับถ้ามันออก 42มันก็จะเป็น94นะ หรือถ้ามัน54ก็จะเป็น29นะครับเพราะว่าเลข3ตัวผมได้นะครับ294นะครับ429 958 598แล้วก็เน้นสุดๆเลยนะครับเน้นสุดๆก็คือนะครับ02 20นะครับ051 150แล้วก็391นะครับคือมันจะเอา เลขที่ ออกรัฐบาลมาออกได้ก็คือ5150นะครับตามด้วยนะครับแล้วก็ อย่างหลุดก็คือ294 429นะครับ598นะครับแต่ว่าเน้น2ตัวมากๆเลยก็คือ0220นะครับ เลขประจำตัวลูกชายนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกที พรุ่งนี้นะครับผมจะไปถามแต้มสูงคู่ขี้นะครับแล้วก็เลขพี่น้องผมมานะครับเลขรัฐบาลครับผมว่าแล้วอัศนีวสันต์เนี่ยนะครับ อัศนีวสันต์นะครับ นะอัศนีวสันต์แล้วก็ไปออกเลขประจำตัวผมกับคุณเสกคือ507นะ507ที่ผมบอกท่านเมื่อวานมีชุดรองนะ เมื่อวานเป็นชุดรองนี่นะเมื่อวานเป็นชุดรองนะ นี่ผมให้ท่านดูนะเมื่อวานนี้ นี่เห็นไหมครับเมื่อวานเป็นชุดรองเป็นชุดกัน นี่เห็นไหมครับเมื่อวานนี้ ผมพาท่านซื้ออยู่นะครับถ้ามันเป็น2หรือ ถ้าเป็น2นะครับ จะได้เยอะนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับเมื่อวานเนี้ยนะ570 507เห็นไหมครับผมบอกว่าไอ้ผมได้จากครบบนนะครับ ผมว่าเจ้ามือมันคงรู้แล้วมันเอา22ลงหนีนะข้างล่างเห็นไหมครับ <laughs> ตัวเน้นด้วยนะครับ22ล่างเนี่ยนะครับ ก็ผมได้5กับ7อยู่แล้วระหว่าง0กับ2นั่นแหละนะครับ อ่ะอย่างน้อยก็ถือว่ามานะครับ เพียงแต่ว่าเลข50ผมเพิ่งได้เมื่อเช้านี้ครับเห็นตัวแดงๆนะครับ ก็ยินดีครับท่านใดที่ได้โต๊ะนะครับอ่ะเจอกันโอกาสต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะไป ถาม สูงต่ำคู่ขี้นะครับ เพราะว่าเราได้ หนทางช่วยเราเยอะนะครับก็บอกอยู่ ถ้า แม่น้ำหนึ่งไม่มี012นะมี012ไม่ออกผมเห็นหรือยังครับ012ต้องหลัก10หน่วย นะเราเจ๋งกว่านะ ระยะยาวเราจะเจ๋งกว่านะครับต่อไปยิ่งเจ๋งกว่าอีกนะครับเพราะว่ามีครบทึ่งหวยลาวนะครับแต่วันนี้หวยลาวก็ไม่ใส่แต้ม3ตัวครับท่านใส่2ตัวไม่มีเวลานะครับ ก็ซื้อใกล้เคียงหวยรัฐบาลนะครับแต่อย่าลืมอย่าตามนะครับอย่าลืมตามนะครับ64นะครับ64กับ29นี่นะเอาถึง VIP นะครับแต่ว่า29ตามถึงหวยรัฐบาลหวยลาวได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะผมไปถาม สูงต่ำคู่ขี้ก่อนนะ แต่วันนี้นะครับฮานอยนะครับ ถึงฮานอยถึงลาว ฮานอยถึง VIP ต้องมี7 up นั่นคือ7นะครับนะ แต่ถ้าออกรอบ18 นกับ VIP จะดีมากนะหลัก7ที่ผมให้ไปนะครับอ่ะ คันใดได้ก็แจ้งข่าวมานะครับผมจะได้ ส่งสูตร ดับ3ตัวตรงให้นะครับเห็นไหมครับ3ตัวตรงเรามีไม่ออกสักตัวนะครับ <laughs> ไม่ออกสักตัวนะครับอ่ะขอบคุณครับ